สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วที่ร้าน JC BIGBIKE นะครับผม วันนี้ มีสายสกูตเตอร์ big scooter เข้ามาแนะนำหนึ่งคัน ลดราคาเบาๆเลย เป็น Forza สามร้อย นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า โอเค เรามาดูรายละเอียดกันเลย รถสีเดิมทั้งคันนะครับร่องรอยมีเล็กน้อยนะ สีเดิมทั้งคัน มีชิลแต่งทรงสูงนะครับตัวนี้บังลมได้ดีมาก แล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ พร้อมกับหลอดซีนอนนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่าเขาไม่ได้คันนี้คือถ้าเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยหรี่ขึ้นอย่างเดียวนะ ตัวนี้ยังไม่ได้ต่อไว้ นี่ครับ สว่างโล่จะค่อยๆสว่างขึ้นมา สวยสวย บอกเลยว่าชัดเจนมาก โอเค ขออนุญาตปิดก่อนเนาะ โอเค มาพร้อมกับยาง ยางของ Pirelli Angel นะครับ ยางใหม่ๆเลย ยางปลายปี สิบแปด จะ สิบเก้า อยู่แล้วเนี่ย อ่า รถค่อนข้างเนียนครับ แล้วก็คันนี้คือ ค่อนข้างจะวิ่งจบนะ วิ่งจบเลย วิ่งนิ่มเลย โอเค งั้นมาไล่ดูข้างบนต่อ ตัวนี้จะเป็น นี่ครับ จับแฮนด์ของไบเกอร์ นะ แล้วก็ไล่น็อตทองมาพองามนะครับ ตรงนี้จะหุ้ม Kevlar เป็นงานหุ้ม Kevlar หมดเลยเนาะ หลายชิ้นเลยอะหลายชิ้นเลย ตรงนี้ด้วย ฝาเปิดถังน้ำมันด้วย เก๊ตัวนี้เปิดได้เนาะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับบล็อก อ่าบล็อกตัวนี้ปั๊บ นี่ รถ big scooter มันมันจะดีอย่างนี้แหละ มันมัน มันที่เก็บเยอะมาก เดี๋ยวผมเปิดหน้าจอให้ดูก่อน นี่ครับ เขาแต่งเป็นสีสัน เห็นปะ บอกค่าต่างๆครบเลยนะ ไมล์แท้นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ไมล์แท้ถามว่าไมล์ขนาดนี้ แต่บอกเลยว่า service ถึงครับ รถวิ่งวิ่งนิ่มอ่ะ วิ่งดี วิ่งนิ่มเลย โอเค อ่ะ มาดูใต้เบาะต่อ เกือบลืมไปแล้ว นี่ ใต้เบาะเปิดแบบนี้เลยครับ ประมาณว่าเอาเด็กยัดได้คนหนึ่งนะ นี่ครับ คู่มือครบเลย คู่มือใช้งาน คู่มือเช็คระยะนะ บอกเลยว่า service ถึงคันนี้ นี่ เครื่องมือครับติดรถ ฝาตัวนี้ก็เป็น ขอบเป็นหุ้ม Kevlar อ่า เดี๋ยววนมาฝั่งนี้ เบาะเป็นสักของของสักกิโลเก้านะครับ เบาะ แต่ว่าอาจจะมีร่องรอยแมวข่วนนิดหน่อยเนาะ อ่า นี่ดู โช้คครับ วาย เอส เอส ตัว G Sport ครับ ปรับได้ ตัวนี้ปรับได้ ปรับบนปรับล่างได้หมดเลยนะครับ จะเข้าโค้งนิ่งมากว่าจะแข็งหน่อย อ่ายางอย่างที่บอกหน้าหลังลายเดียวกันนะ Pirelli Angel นี่ก็หุ้ม Kevlar หมดเลยสวยครับ งานสวยเลย งานสวยเลยแล้วก็ กาดพักเท้านะครับ กาบมะพร้าวแต่ง จี ที อาร์ นะโอเคไปอยู่ฝั่งขวาบ้างไปดูกันที่ท่อ ตัวนี้จะเป็นท่อของตัวห้าร้อยนะครับ นี่ครับเสียงดีเดี๋ยวตาได้ฟังเนียนเลย นะไม่มีรอยแบบถลายถลายไม่มีเลยห้องเครื่องเดิมๆไม่หยดไม่เยิ้มนะ พร้อมกับขายึดนี่เขาสร้างขายึดมาเรียบร้อยครับ เพราะว่าตามหลักมันจะยึดไม่ถึงนะอันเนี้ยเขายึดให้แน่นเปรี้ย โอเคมาฟังเครื่องกัน บอกเลยว่า บิ๊กสกูตเตอร์เนี่ยจะเจอเจอปัญหาเรื่องเรื่องการเขาเรียกอะไร เวลาขับออกตัวอย่างเงี้ยมันจะสั่นเคยเจอไหมขนาดรถเล็กก็จะเป็นนะสั่นแบบตุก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 อย่างเงี้ย อ่าแต่คันนี้ ไม่มีนะวิ่งนิ่ม เนียนรอบมาแบบปูดมาเนียนมาก ต้องมาลองขับ อ่าอุ๊ย เป็นไงครับ เดี๋ยวเร่งให้ฟังเครื่องนิ่งๆนะเดินเบาแบบนิ่งมาก อ่ากำลังกำลังกำลังมีเสียงพอมีเสียง พองามดีกว่าเรียกว่าพองามดีกว่า นะประมาณนี้ประมาณนี้ รอบขึ้นเร็วลงเร็วนะครับทุกอย่างไม่มีปัญหาระบบเบรก เอ บี เอส ใช้งานได้หมด บอกเลยว่าหล่อคันเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวคล่อมไปดู เดี๋ยวเอาลงเดี๋ยวเอาลงเลยก่อน ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเนี่ยวางขา พอดีเลยเหยียบเต็มเต็มขาเลยนะเต็มขาเลยคันนี้ แล้วก็บอกจะนั่งสบายมากนะครับใครเคยขี่ก็จะรู้ นั่งไปนั่งมาหลับได้ <laughs> อันนี้ก็เวอร์ไปโอเค รีวิวที่ดีต้องมีราคานะครับ คันนี้ แต่งขนาดนี้รอบคันนะเสนอขายในราคาพิเศษเพียง เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเลขสวยเลยเรียงบน นะ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับรับเล่มได้เลยรถพร้อมใช้รับรอง พบกันที่ JC BIGBIKE นะครับสุขสวัสดิ์ สามสิบเจ็ดทับสาม กรุงเทพหรือโทรสายตรงได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ เก้า ห้า ห้า หก สี่ ขอตัว ล่อนเอาล่อนให้ดู ดูไฟหน้าเดี๋ยวไฟหน้า อ๋อบอกเลยว่ารอบนี้นิ่งมากไปแล้ว